ຂ້າພະເຈົ້າ ພັນເອກ ທອງໄຂ ສີຍາລາດ ໃນນາມຫົວໜ້າຕາງໜ້າໃຫ້ຄະນະປະສານງານທີມງານຝ່າຍລາວ ມີຄວາມພາກພູມໃຈເປັນຢ່າງຍິ່ງທີ່ໄດ້ຮັບກຽດມາເຂົ້າຮ່ວມພິທີເປີດກິດຈະກຳລາດຕະເວນຮ່ວມລາວ-ໄທ.
เพื่อกรุณาทราบดังนี้ สถานการณ์ปัญหาการลักลอบนำเข้ายาเสพติดในพื้นที่ ยังคงตรวจพบข่าวสาร
วันนี้เป็นการลาดตระเวนร่วมตามลำแม่น้ำโขงระหว่างกองกำลังผาเมือง โดยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย กับกอง
ของแขวงบ่อแก้ว เป็นเส้นทางผ่านของກຸ່ມຊົນບໍ່ດີໃນການຂົນສົ່ງຢາເສບຕິດຈາກຕ່າງປະເທດມຽນມາ ເຂົ້າມາແຂວງບໍ່ແກ້ວ ແລ້ວຜ່ານໄປບັນດາແຂວງ
ເປັນຜົນຂອງກົນໄກຄະນະກຳມະການປະຈຳພື້ນທີ່ສອງຝ່າຍໄດ້ ແລະ ເປັນພື້ນຖານທີ່ດີທີ່ສຸດ ເປັນການປູທາງ
ของภูมิประเทศนะครับ ฝั่งของระดับ ครับ ตอนนี้น้ำลดลงนะครับ ทางฝั่ง สปป.ลาวเองนะครับ ก็จะลาดตระเวนทางนี้จะเห็นประจำว่าจะมีลักษณะแก่งหินนะครับ ขวางอยู่นะครับ เกิดอันตรายได้ก็มีการแจ้งกันนะครับ นะครับ ก็มีระยะการยิงค่อนข้างไกลนะครับ ค่อนข้างไกลครับ ประมาณ 1,000 หลานะครับ
เตรียมตัวลอยลำครับ เตรียมตัวลอยลำ
ขึ้นมาอีก
รับทราบ รับทราบ รับทราบ
ประจำเรือเนี่ย5กระบอกนะ5กระบอก
เพิ่มความเร็วหน่อยครับเดี๋ยวไปลอยลำตรงหน้าเต็นท์ครับ
กำลังพล5นายนะไม่นับอาวุธประจำกายนะครับเป็นอาวุธหลักประจำเรือนะเป็นลักษณะของเขาเรียกของผมจะเรียกอาวุธประจำเรือ